ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เซตนี้มีทั้งหมดด้วยกัน เก้า เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ทุกเล่มจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ตัวด้ามทำจากไม้มงคล ปักหมุดโมเสกครบสวยงามเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นด้ามไม้มงคลลายสวยมาก ตัวใบมีดตีผิวไฟนะคะ ลูกค้ารับประกันความคมของใบมีด รับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า เล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่สองนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิลนะคะ ลูกค้า ตัวสันแต่งสันหยักสวยงามเลยนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลลายสวยค่ะ รับประกันความคมของใบมีด รับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะ ค่ะเล่มที่สองราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่สามนะคะ เป็นงานมีดแคมป์ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่สามราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สี่นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ลูกค้า ตัวด้ามความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ค่ะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะ ค่ะเล่มที่สี่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นงานแต่งสันหยักสวยงามมาก ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ห้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นมีดแล่ความยาว เจ็ดจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้ว สันหนา สามจุดห้า มิล ตัวด้ามความยาว สี่จุดห้า นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า เล่มที่หกราคา เจ็ดร้อย รวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้ว สันหนา สาม มิล ตัวด้ามความยาว สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่เจ็ดราคา เจ็ดร้อย รวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่ แปด ราคา เก้าร้อย รวมส่งนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่ เก้า นะคะเป็นแลมโบ้ งานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก sup เก้า นะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสามจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่ เก้า ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ พื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ